กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาพบกับช่องคอปเตอร์กิตันทีวีนะครับ วันนี้เราจะมา cast เกมหรือว่าอัดเกม Speed Drift นั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็เพิ่งจะไปทำกิจกรรมรับรถคันนี้มาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแข่งกันดีกว่าผมจะ แข่งห้อง แมท นะครับ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูตอนอัดกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ทำการ เริ่มเรียบร้อยนะครับก็เราได้อยู่ด่านเมืองจีน ด่านจีนนะครับรถคันนี้มันช้ามากเลยทำไมหน้าปกเขาบอกว่ามันแรง ดูครับรถพวกเขา ดูครับ ดูรถผมครับ นี่ครับ ทำไมวันนี้มาแข่งเจอแต่คนกากๆเลย รถเขาอาจจะแรงกว่าเราก็ได้ ค่ะคนนั้นแซงไปแล้วครับ คนนั้นแซงไปแล้วครับ อันนี้น่าจะได้ที่หนึ่งทั้งแบบนะครับเราจะเล่นด้วยกันสองตาเหมือนเดิม โอ้สนามนี้บอกเลยว่ามันไวมากนะครับ ตอนนี้เราอยู่ลำดับหนึ่งกันนั่นเอง ด่านนี้ผมรู้สึกว่ามันจะถึงเส้นชัยเร็วมากนะคะมันเร็วมากเร็วเร็วมากเร็วจริงๆ ใครว่าเอ้าทำไมไอ้แล้วมันยังไม่ได้นับเลยถ้าคนที่หนึ่งนะครับเข้าเส้นชัยแล้วมันจะมีตัวเลขนับทันทีเลยสังเกตได้นะครับโอเค สถิติใหม่ครับของเรา ดูรถคันนี้ คันที่สอง คันนู้นมาแล้ว อีกคันหนึ่ง game over แน่นอน อีก3คัน อีก3คัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้เป็นด่านแอฟริกานั่นเองนะครับ ป่าแอฟริกา ถ้ามีเสียงก็ต้องขออภัยด้วย เสียงคล้ายๆผมก็คือน้องผมดูคลิปผมนั่นเองเนาะ
เดี๋ยวผมจะกดหัวใจให้นะคะ
ตอน โอ้โห คราวนี้มีแต่รถเทพเลยครับท่านผู้ชมมีรถเหมือนเราด้วย เราจะสู้พวกมันได้ไหม โอ้รถคันกาก ที่มันเก่งเพราะว่า skin รถ เพราะว่า skin สัตว์นะครับมันช่วย อันนี้ขี่รถเมล์มาแข่งเลยนะเนี่ย โอ้โห ดูรถพวกมัน ตอนนี้ผมแพ้แน่ครับ อยู่ที่โหล อยู่ที่โหล อยู่ที่3ครับท่านผู้ชม ไปแล้ว เอา ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
โอ้ เราจะแพ้มันแล้วเนี่ย รอบที่2แล้วครับ โอ้โอ้โหโอ้โห ชิดขอบเลย โห โอ้โห ไปอย่างดี ไปอย่างดี อู้ game over อ่ะโอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย